ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นตลอดกาลให้สำราญสุขโขสโมสรให้ชื่นบานก้าวหน้าสถาพรขอวิงวอนพระคุ้มไม่คลาดภัยชีวิตจงเบิกบานดุจน่านฟ้าชีวิตจงแจ่มจ้าดุจฟ้าใส ชีวิตจงสดชื่นทั้งกายใจ ขอแฟนได้สุขสมอารมณ์ฟองสตาร์ทกันเต็มโชว์เต็มรูปแบบกับหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ
อันหนึ่งศิลป์งามเด่นเป็นของชาติเช่นปราสาทปรางทองอันผ่องใส เอกดนตรีลำร่ายลวดลายไทย บอกโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอน รอเสียงซึ้งจิตวิญญาณศิลปินเล่มขับขานกำกำโลกลุกขึ้นสู้อยู่เพื่องานเปิดตำนานความมวลซื่นโห แซว สำนักงานบ้านพักหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัย สำนักงานบ้านเลขที่ 46 หมู่ที่ 2 บ้านลาดน้อยตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิหมายเลขโทรศัพท์ 0879095980 0810703027 หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหนึ่งสยามเพชรเมืองชัย ร่วมกับ ยากระใสเส้นตาเทพธิดาโดยพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ศรีเทพโลกอุดรเจ้าวาดวัดพุทธนิมิตของหลวงปทุมธานีพร้อมด้วยกับโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง SMS Line Wonder 7.1 ขอจงมือสูงเกียรติพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีพี่น้องชาวอำเภอโนนสะอาดที่เคารพรักทุกท่านพบและสัมผัสผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสนี้เชิญครับ 5